สบายดีพี่น้องสบายดีเลยนจักปีเลยบ่ได้พากันขอบใจจักปีเลยบ่ได้พบลูกแปดปีเจ็ดปีเจ็ดีเลยยายลูกสาวสองคนหอมยามหอมาเยี่ยมยาม พี่น้องเอ้ยอันนี้ลูกส้าเนี่ยเป็นคนเลา่าลูกสอนพ่อล้วเป็นคนไทยไยัง,ยงวดอะไรเ,เอออ,อ,เออยู่กรุงเทพพ่ออยู่กรุงเทพแม่เนี่ยเป็นคนเลา่าพ่อล้วเป็นคนไทย,ยาาสิบปี <มา S 1> ลำช<ำ>าปีลำพ่อก็เลยมายามลูกลูกโจ้นใหญ่ยยเป็นสาวเห็ดเพเอร์เบอร์ลองเห้าอย่องายงนเล,ลองชองซูสคือพ่อเลย งามคือพอพ่อกระซื้อค้องฝาคข้องต้อนว่ดไทยพ่อเถาน้ำนะขนมขนมเกมงรไดยพ่อนายุงเทพพี่น้องเอ้ยลูกรายูพี่แลวบานทวดเมืองจำพรชื่อจักรจัน์ พ่อนะพ่อแจ็คเลยเนาะ่อเจี๊ยบพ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 ่อเจี๊ยบมายามลูกแล้วเจ็ดแปดปีแล้วพี่น้องจนเราอยากเจอลูกนะเอาไปกอดพ่อให้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไว้เป็นที่ระลึกลูกสาวโคกแล้วไหนลูกสาวโคกลูกสาวกลางอ้าวหอมแก้มพ่อไง จ๊บนี่นี่ดีใจลายรายดีใจน้ำเด้อดชุ่มเจ้าหันพ่อกันเลย่อใหญ่เอ๋ก็ดีใจน้ำลูกน้ำหลานนี่ล่ะนน้อได้พ่อหน้าพ่อตากันนั่งจักรจันนั่งจ้อยอันน่งจักรจันเมื้อน้ำพ่อปะ เมียาม่ยาแม่ยไอ้บ่เมียเมียเมียพี่เอิญว่าแม่ย oh ังก็ย่าอยู่บอย่าคุณย่าเออสมวยยามคุณย่าในเครื่องผักของตอนจากลูกทางกทมนี่กระทงวกไงกับมาต่อนนี่ นี่ไอ้เลือดกระสั่งพริกแกงที่เอามาผัดเลยนีะพ่อก็ว่าพอจะดังเราพอดินตั้นแหงดีมุกใีใจกินน้ำตาลไหลใส่กันมันบัวแมนมันเสฉดข้าวเดียวเนาะจักระจานจะโดนแล้วเนาะจนใหญ่จะกระจานในข้าวตะกินนิดน้อยมาครับมากับยายได้ตอนนั้นเนาะ เห็นยูตอนามำขันยายกูจะเข่าชิบปีนะเนี่เนี่ยก็โจกว่ะจ้กเรื้อเลือเสียมนีขนมนี่ก็ข่าวกีนี่ยังนี่ก็ข่านมน,นมนมนิตยา อ่า uh, ขอมาขอบใจพี่น้องกองไปที่ขาเบิงเขาสมเนาะเที่ยว่าคลิปนี้กับบริมีอันอื่นอันไกลพอลูกมาพอกันตีมกตีใจยืนยันกันหรอยืนยักันนะยืนยันยืนยนยืนเียเยเออบายบายอ่าบายบาย